สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราอยู่นะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ เอฟ สินค้าไปนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมและกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อคลิปใหม่ๆที่จะได้แจ้งเตือนเข้ามาเนาะ วันนี้ผมมีอ่าขาวสตูลราชาแห่งรองเท้านารีอีกหนึ่งตัวมาเลยขาวสตูลนะครับผมขาวสตูลที่มาจากจังหวัดกระบี่นะ เดี๋ยวเราจับเองนะขาวสตูลที่มาจากจังหวัดกระบี่นะครับผมอ่ะมาดูกันครับผมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับผมผมจัดเป็นชุดนะครับผมแต่ละชุดก็จะเป็นกอนะครับผมแบบนี้ ก็จะมีกอแล้วก็มีต้นแซมให้ไปด้วยได้เป็นมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นเลยนะครับผม เนี่ยครับผม ขาวสตูลเป็นกล้วยไม้ป่าที่ได้มาจากจังหวัดกระบี่นะครับผมเป็นกล้วยไม้ที่ค่อนข้างหายาก ถ้าเอาพูดกันตรงๆแล้วเขาจะขายเป็นยอดเป็นต้นอย่างนี้เลยต้นละสองร้อยนะอันนี้ผมพูดตรงๆถ้าเป็นไม้ใหญ่แบบนี้นะ แต่วันนี้เราไม่ขายเป็นยอดเป็นต้นเราขายเป็นชุดเป็นเซตมีทั้งหมดเจ็ดชุดเจ็ดเซตแบบนี้นะครับผมขาวสตูลนะแต่ละชุดก็จะมีเป็นกอแบบนี้ไปให้หนึ่งชุดหนึ่งก็จะมีเป็นกอไปให้หนึ่งชุดนะ หรืออาจจะมีเป็นต้นใบเบ็ดแบบนี้สวยเนาะ แต่ละชุดนะครับผมสวยทั้งนั้นนะครับผม เนี่ยเป็นกอเนาะดอกสีขาวนะครับผมขาวสตูลนะเป็นสีขาวเผือกสวยเลยเป็นไม้เฉพาะถิ่นที่ได้จังหวัดจากจังหวัดกระบี่เท่านั้นหายากครับหายากเซตนี้ผมได้มาแค่นี้ผมก็จัดเป็นเซตเซตละนะครับผมเซตเป็นกอแบบนี้เลยคือถูกมากผมปล่อยนะครับผมผมปล่อยในราคาชุดละแปดร้อยบาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับเอื้องขาวสตูลนะครับผมรองเท้านารีขาวสตูล สำหรับท่านใดที่สนใจนะเซตละแปดร้อยบาทแบบนี้ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมงานไปแบบสมบูรณ์เนาะไปแบบต้นนะครับผมถ่ายนิ่งๆหน่อยนะครับ ไปแบบนี้นะครับผมเห็นไหมเป็นกอเป็นเซตนะ กองละแปดร้อยบาทนะครับผมแต่ละกองนะครับจะมีแบบกอไปนะท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาได้เลยที่ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ในส่วนของตัวรูปดอกผมขึ้นให้ก่อนหน้าคลิปแล้วนะครับผมและหลังคลิปแล้วก็เบอร์ติดต่อเบอร์โทรตรงนั้นผมก็ขึ้นให้เนาะใครสนใจโทรมาได้เลยมีอยู่เจ็ดชุดนะครับผมขาวสตูลนะขาวสตูลที่เป็นแบบงานกอผมมีอันไหนใหม่มาผมก็จะอัพให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับผมเพราะผมสั่งไม้เข้าเข้ามาแบบใหม่ตลอดนะขาวสตูลนะเห็นไหมมันก็เป็น เป็นต้นเป็นช่อสวยต้นหนึ่งอ่ะเห็นไหมมันก็เป็นกอติดกันมาเนาะ คือราคาสุดคุ้มกองละแปดร้อยบาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มทักแชท add ไลน์หรือโทรมานะครับผมสำหรับขาวสตูลรองเท้านารีราชินีแห่งกล้วยไม้รองเท้านารีอีกหนึ่งตัวที่หายากมากทุกวันนี้หาไม่ค่อยได้แล้วครับผมหาไม่ค่อยมีใครอยากได้โทรมาหาผมได้เลยตอนนี้นะที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ